ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแบบรวดเร็วเลยกันนะครับว่าเพราะเมื่อกี้ผมก็อัดคลิปไปแล้วนะแล้วผมก็ออกไปซื้อของ แล้วผมลืมไปว่าผมอัดอยู่ มันก็เลยแบบ อันนี้ไปแล้วนะขี้เกียจไปตัดต่อก็เลยทำคลิปมาเลย ตัวนี้คือบิชูเฮคาริมนะก็ skill ติดตัวคือมันจะได้รับพลังโจมตีศูนย์เท่ากับโบนัส ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของอะไรก็ไม่รู้นะแต่ก่อนอื่นผมขอทำอย่างนี้ก่อน มันจะได้ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายป้อมผมสักที skill แรกของเฮคาริมก็คือเป็นการฟาดนะ แล้วก็จะแบบเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองได้นะ แล้วก็ท่านี้อัตราการติด critical เนี่ยสูงมากนะ เหมือนแบบติดทุกดอกเลยท่านี้แรงมากนะ ท่าสองก็จะเป็นการแบบดูดเลือดนะ อืม แล้วก็ท่าสามก็เป็นการ buff การโจมตีนะทำให้เราวิ่งไวขึ้นแล้วก็พุ่งแทงนะทำให้ศัตรูแบบโดนผลักอย่างเงี้ย skill สามเอ้ย ulti ก็คือจะเป็นการแบบเนี่ย ทำให้ศัตรูติดสถานะหวาดกลัวเนี่ย เออ นี่แน่ นะครับผม ตัวต่อมาคือเซตนะครับ skill ติดตัวคือ หมัดซ้ายเนี่ยจะต่อยช้าส่วนหมัดขวานี่จะต่อยเร็วนะนี่อย่างนี้เลยอ่า แล้วก็ skill แรกของมันก็จะทำให้เราวิ่งไวขึ้นแล้วก็ต่อยได้แรงขึ้นนะ skill สามก็คือจะเป็นการต่อยแล้วก็จะได้เกราะขึ้นมานะ อ่า แต่นี่ไม่ได้เกราะนะ เราต้องโดนโจมตีก่อน ปงปงโอเค แล้วก็เห็นไหมเราจะได้เกราะนะ นี่อ่า skill ต่อมาก็จะเป็นการทำอย่างนี้นะทำการแบบเหมือนเป็นการรวบศัตรูจากสองทางมาไว้ตรงกลางนะ อย่างนี้เลย นี่ ปุ้ม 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 อย่างนี้นะ ultimate ก็เป็นกระท่าอย่างนี้นะ จับแล้วก็ย่ำนะเฮ้ย จับแล้วก็ทุ่มกับพื้นอย่างหล่อเท่อย่างนี้เลยนะอ่า skill ต่อมานะครับ เอ้ยไม่ใช่ ตัวต่อมาคือเชนนะครับ skill ติดตัวคือถ้าใช้ skill เราจะได้โล่นะ อย่างนี้เลย อ่า ได้โล่ skill แรกก็เป็นการเรียกดาบมาหาตัวเองนะ ก็ลืมบอกนะว่าไอเชนมันจะมีดาบลอยอยู่นะ ก็ skill นี้ก็จะเรียกดาบมาหาตัวเองนะ แล้วก็จะได้โล่นะ เอ้ย skill ติดตัวมันได้โล่ แล้วก็นี่นะ ถ้าดาบพุ่งผ่านศัตรูก็จะลดความเร็วนะ อ่า ประมาณนี้ ส่วน ส่วนท่านี้ก็คือถ้าเราเรียกดาบแล้วมันก็จะเป็นการ buff การโจมตีปกติด้วยนะ อย่างนี้เลย skill สามก็คือจะเป็นการเรียกดาบมาหาเพื่อนหรือตัวเองนะ เพื่อเป็นการบล็อก damage หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินาทีนะ อย่างนี้เลย ก็สามารถบล็อกตัวเองได้ด้วยนะนี่ บล็อก damage นะ skill ที่สามก็เป็นการพุ่งอย่างนี้นะ นี่ยอ เฮ้ยยอ หรือท่านี้ก็จะเป็นการยั่วยุศัตรูนะ สถานะยั่วยุคือมันจะมาตีแต่เรานะ เหมือนจะตีแต่เราแต่ไม่ใช้ skill นะ สถานะยั่วยุเนี่ย อ่า นี้เลย ultimate ก็คือเราจะทำการ warp มาหาเพื่อนนะ นี่พอเรา warp มาปุ๊บเพื่อนก็จะได้โล่ด้วยนะ อ่า ประมาณนี้ ก็สามารถ warp มาหาเพื่อนได้ ก็ถือว่าดีนะสำหรับ สำหรับตัวต่อมานะคือ เว็กซ์โต นะครับสำหรับเวกเนี่ยก็คือทุกๆ สิบสาม วินาทีเวกจะเข้าสู่สถานะหมดหวังนะ แล้วก็จะการใช้ skill ต่อไปเนี่ย การใช้ skill ครั้งต่อไปของเธอจะขัดขวางการพุ่งนะทำให้ศัตรูเป็นทำให้ศัตรูเนี่ยเกิดสถานะหวาดกลัวนะก็อันนี้มันครบนะครบ ปล่อยไปก่อน เรารีวิวแบบไม่มีก่อน ก็คือมันนี่นะก็จะเป็นการท่าแรกก็เป็นการแบบปล่อยเงาออกไปนะแบบแววแล้วก็พุ่งไปนะ skill สองก็เป็นการคำรามนะ แล้วก็จะได้โล่ด้วยคำราม นะ skill สามก็คือจะส่งเงาไประเบิดเงี้ยตูม นะ อย่างนี้เลย นี่ อ่าเรามาดูตอนมันครบ stack กันบ้างนะถ้าครบมันถ้าครบมันก็ไม่มีอะไรมากนอกจากทำให้เกิดสถานะหวาดกลัวนะ สำหรับนี้นะ เดี๋ยวอ่ะเนี่ยเห็นไหมก็จะเกิดสถานะหวาดกลัว เออ อย่างนี้นะ นี่นะก็จะเกิดสถานะหวาดกลัวไม่มีละ ส่วนท่า ultimate ก็คือมันจะเป็นการยิงเงาจากระยะไกลร้อยล้านเมตรไปนะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะ นี่เราก็จะยิงเงาออกไปนะปุ้ง ถ้าเรากดอีกทีเราก็จะแบบพุ่งไปหาเงานี่พุ่งมาหาศัตรูที่เรายิงใส่นะก็ถือว่าท่านี้เป็นท่าที่เอาไปล้วงได้ดีมาก ยอดเยี่ยมเลยตัวต่อมานะครับทุกคนก็มีชื่อว่าลัมมัดนะครับทุกคนสำหรับเจ้าลัมมัดเนี่ยก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเต่าเม่นนะ skill ติดตัวของเจ้าลัมมัดก็คือเมื่อออกจากการต่อสู้เนี่ยจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่นะ ก็อย่างนี้นะถ้าเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะตอนแรกเนี่ยแต่พอเราออกจากการต่อสู้ปุ๊บอยู่นะดูนะ นี่เราก็จะแบบเคลื่อนที่ได้ไวขึ้นนะ skill skill แรกของลัมมัดก็คือจะเป็นการกลิ้งนะทำให้ตัวเองแบบนี่เป็นนี้เลย กดอีกทีก็ไม่มีอะไรนะถ้าเราพุ่งชนอันนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าชนอันนี้ก็จะแบบ stun แล้วก็ลอยขึ้น เอ้าอะไรอีกเนี่ย โอเคมาแล้วเมื่อกี้เกิด เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะ คลิปมันตีป้อมผมสมันเลยนะ ก็ลัมมัดนะครับผมอุ้ยเดี๋ยวคิดก่อน ก็คือ skill แรกก็อันนี้นะเป็นการเพิ่มความสามารถ flicker ขณะใช้ได้นะ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะนี่ เอ๊ะนี่สามารถ flicker ขณะใช้ได้นะแบบ flicker นี่เลย ถ้าสองก็เป็นการแบบ เป็นการสะท้อน damage นะถ้าศัตรูโจมตีเรานี่ก็จะสะท้อนนะแล้วก็เหมือนเป็นการ buff การโจมตีปกติด้วยให้แรงขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย ปกติก็ห้าห้า เอ๊ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเราดูทดลองใหม่ก่อน เออมันเป็นการเพิ่ม damage เวทนะ จากตอนแรกยี่สิบเอ็ดกลายเป็นสี่สิบหกนะ damage เวทเนี่ย skill สามก็เป็นการยั่วยุศัตรูนะทำให้ศัตรูนี่จะเข้ามาตอกเราคนเดียวนะ นี่ห้ามหารซิวายวายวาย ultimate ก็เป็นการนี้นะย่ำกระหม่อม ย่ำกระหม่อม ย่ำกระหม่อม อย่างนี้นะแล้วก็ตรงที่เราพุ่งไปทับเนี่ยมันก็จะเกิดการแบบเป็นแรงสั่นสะเทือนนะใช่แล้วเพราะฉะนั้นคือเอ็ดเวิร์ดนิวเกตไงเล่าวันพีชนะมีอยู่จริงเฮ้ยวันพีชนะมีอยู่จริงนายรู้เปล่า วันพีซ is real วันพีซ is real วันพีซ is real